สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรวม comment ต์ที่น่าสนใจของชาว BLINK เกี่ยวกับชุดในงานเดินพรมแดงของสาวๆวง BLACKPINK ในงาน Golden Disc Award 2019 เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทั้ง 4 สาวก็ดูสวยกันมากเลยครับ โดยเฉพาะน้องลิซ่า ซึ่งเธอได้สวมชุดที่มาจากเซลิน แบรนด์แฟชั่นชื่อดัง และก็ทำให้มีบทความในโซเชียลเขียนชื่นชมเธอกันอย่างถล่มทลาย แต่ก็มีพวกแอนตี้บางกลุ่มเข้าไป comment ต์ไม่ดีกับเธอ จนเกิดกระแสติด #RespectLisa ตามที่ทุกท่านได้ทราบกันดีอยู่แล้วนั่นเองครับ ขอขอบคุณช่อง STARK เจ้าของคลิปต้นทางมาณที่นี้ด้วยนะครับ และท่านสามารถเข้าไปรับชมคลิปต้นทางได้ ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มฟัง comment ต์กันได้แล้วครับ แอนเดรีย ซานโตส comment ต์ว่า เห็น BLACKPINK กำลังเดินบนพรมแดงทำให้รู้ได้เลยว่า พวกเธอรอดพ้นจากข่าวการเดทของเจนไคที่อื้อฉาวแล้ว K-POP Girl Group วงแรกที่จะได้แสดงในงานโคเชล่าและก็มีมิวสิกวิดีโอที่มีคนชอบมากที่สุดมากกว่าเกิร์ลกรุ๊ปทุกวง หมายเหตุนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ค่าย YG ได้ประกาศว่า BLACKPINK จะไปร่วมแสดงในงานแสดงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลก ซึ่งในปีนี้งานโคเชล่าจะจัดขึ้นที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นเวลา 6 วัน 6 คืน ในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ครับ ปีนี้ศิลปินที่เป็นไฮไลท์ก็คืออาริอาน่ากรานเด้ครับ และปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดก็เป็นบิยอนเซ่ครับ จีราทิพพี comment ต์ว่า โอ้พระเจ้า ลิซ่าของฉันสวยมากเลย แพรพาสเกล comment ต์ว่า แบรนด์แฟชั่นซีลีนคงต้องทำงานหนักมาก เพื่อที่จะให้ได้ลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ หรืออาจจะเป็น ambassador ของแบรนด์ และชาแนลก็เช่นกัน ที่ได้ดูแลเจนนี่และแบล็คพิงค์อย่างดี โชคดีจังเลยนะ YG และ Miss Future RMT ได้เข้ามา comment ต์ถามใน comment ต์นี้ว่าเซลีนเป็นสปอนเซอร์ของลิซ่าเหรอ โอ้ และแพรพาสเกลได้เข้ามา comment ต์ตอบกลับว่าถึง Miss Future RMT มันแค่เป็นการเดาตามหลักของเหตุผลน่ะ เพราะว่าเซลีนเคยส่งกระเป๋ารุ่น Limited Edition พร้อมชื่อของลิซ่าให้กับเธอก่อนที่เวอร์ชั่นปกติจะออกวางขาย ซึ่งได้พร้อมกับดาราชาวตะวันตกเพียงไม่กี่คน เช่นแองเจลิน่าโจลีและในวันนี้เสื้อผ้าทั้งหมดของลิซ่าก็มาจากเซรีน คอลเลกชันใหม่ที่กำลังเตรียมจะวางขายในปี 2019 ดังนั้นฉันก็เลยเดาว่าเซรีนคงจะสนใจในตัวเธอมากพอที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเธอในการเดินพรมแดงในวันนี้ และแคโรลเชงไรชา ก็ได้เข้ามา comment ต์ตอบกลับใน comment ต์นี้อีกว่า ใช่แล้ว และแบรนด์โค้ชก็สำหรับจีซูและโลเซ่แบล็คพิงค์สะสมแบรนด์แฟชั่นชั้นนำไว้มากเลย JKLM 9797 comment ต์ว่า ลิซ่าเธอดูสวยมาก แล้วก็ดูดีมีระดับด้วย ทิตา888 comment ต์ว่า ลิซ่าดูเหมือนซุปเปอร์โมเดลเลย สวยมาก คันนาม comment ต์ว่า โอ้พระเจ้า วันนี้ลิซ่าสวยมาก ซุปเปอร์ลิซ่ายาดม comment ต์ว่า ลิซ่าจะจับยึดความสนใจของคุณเอาไว้ แม้ว่ากล้องกำลังโฟกัสไปที่สมาชิกวงคนอื่นๆ ที่รักของฉัน ซุปเปอร์ฮิตคาชา comment ต์ว่า ลาลิสาจะเป็นนางฟ้า โอ้ my บีริง comment ต์ว่า ลิซ่าสวยสง่ามาก แบงชิตู comment ต์ว่า เจนนี่ดูยอดเยี่ยมเสมอเลย จีซูอิสไม comment ต์ว่า จีซูเธอดูมีประสบการณ์สูงมากเลยนะ จีซูซารังเฮ เลียคิม comment ต์ว่า ลิซ่าสวยจนตะลึง น่ารัก เซ็กซี่ และก็อ่อนน้อมถ่อมตัว เจเจกัม comment ต์ว่า เจนนี่เธอดูกังวลมากเลยนะ และจามิเรียก็ได้เข้ามา comment ต์ตอบกลับใน comment ต์นี้ว่า ก็เพราะว่าชุดที่เธอใส่น่ะ มันดูเหมือนกับชุดเจ้าสาวน่ะสิ TJN JNT comment ต์ว่า โอ้พระเจ้า ลิซ่า queen ของเราในชุดจากเซรีน มันเข้ากับเธอจริงๆเลย เธอดูทั้งสวยและร้อนแรงในชุดเปิดโชว์ไหล่ของเธอ ฉันรักสาวน้อยคนนี้มาก เธอเป็นตุ๊กตามนุษย์ของแท้ queen ของชาวลิซ่าเนชั่น อาชเรียแอน comment ต์ว่า แชร์ลิซ่าดูสวยสง่ามาก จีซูกับเจนนี่ก็ด้วย ลิซ่าเธอสามารถจะดึงดูดความสนใจของคุณได้จริงๆ queen ของฉัน โคนี่ comment ต์ว่า ให้ตายเถอะ ลาลิสามโนบาล เธอเป็นตุ๊กตามีชีวิตของแท้จริงๆด้วย และฉันก็รักลิปสติกของเธอมาก เรีย Amazing comment ต์ว่า ลิซ่าตุ๊กตาบาร์บี้แสนสวยของฉัน FC ลิซ่าแบล็คพิงค์ comment ต์ว่า ชุดกระโปรงของลิซ่าวันนี้ดูเซ็กซี่และก็สวยมากเลย ฉันชอบมาก เจจุนคุก comment ต์ว่า ฉันรักเลย ตอนที่เห็นว่าแขนของลิซ่ายกขึ้นอย่างไว เมื่อเห็นเจนนี่เกือบจะล้ม เธอกำลังปกป้องพี่สาวของเธอ Miss Future RMT comment ต์ว่า เจนนี่ดูใจลอยนะ และมันก็เหมือนเธอไม่เป็นตัวของตัวเอง และก็เลยไม่ได้สังเกตตอนที่ก้าวพลาดนั้น ฉันหวังว่าสาวน้อยคนนี้เธอจะไม่เป็นไร เธอเพิ่งผ่านอะไรมาเยอะมาก จามีเรีย comment ต์ว่า ฉันคิดถึงเจลิซ่า แต่ตอนนี้เราก็คงต้องยอมรับแล้วว่า เธอเป็นเพียงแค่พี่น้องกันได้เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮันนี่ยานา comment ต์ว่า โอ้พระเจ้า ลิซ่าดูสวยมากเลยในชุดกระโปรงนั่น ดูที่กระดูกช่วงไหล่ของเธอสิ เนอร์มารา ราน่า comment ต์ว่า โดยสรุปแล้ว นี่เป็นชุดที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับลิซ่า queen จีซูคิม comment ต์ว่า ฉันไม่สามารถจะหยุดมองลิซ่าได้เลย จบแล้วครับสำหรับ comment ต์ในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ